อื่น
ค่ะ
ไม่มีการคอมเมนต์แบบนี้
แล้วทำไมแล้วพอได้คอมเมนต์จากพี่มาไป แล้วเป็นยังไงพี่มาคอมเมนต์ว่าอะไรอะคะ
ก็อ่าคอมเมนต์อ่าเรื่องการออกเสียงร้องยังมีเอ็นที่คอขึ้นมานะครับเป็นเส้นเลือดอย่างเงี้ย
อ๋อ
แสดงว่า
เขาบอกว่าน่ากลัวครับ
แสดงว่าตะเบงใช่ไหม
ร้องคอเป็นเอ็น
ใช่ใช่ใช่ครับ เหมือนว่าร้องวิธีผิด
อ๋อ
ใช้คอใช้ใช้คอร้องเพลงครับ
ต้องต้องโปรเจกต์เสียงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
คะ มันจะได้ไม่ต้องตะเบงมาจาก
แล้ว
ใช่
คอ
เออ แล้วเป็นไงเรียกว่าพอได้คอมเมนต์จากพี่มาแล้วมันแบบบรรลุเลยปะจากที่เราแบบว่า
ก็ยังครับ ก็ต้องฝึกครับต้องไปฝึกต้องไป
อ๋อ
แล้วแล้วตอนนี้ฝึกได้หรือยังคะ
ฝึกครับ ยังครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาครับ
ต้องใช้เวลา
อื
ต้องใช้เวลามากครับ
ม นอกจากที่เขาแบบว่าร้องเพลงคอเป็นเอ็นแล้วเนี่ยนะจ๊ะ
แล้วยังไง
เขายังทำอาหารเก่งมาก
ฮะตั้งแล้วนะ
จริงทำอาหารเก่งมากชอบทำอาหาร
ครับ
ชอบทำอะไรคะ
ชอบทำก็ชอบทุกอย่างครับ อยากกินอะไรก็
เอ
ชอบทำอะไรที่สุด
้ย
คิดว่าตัวเองทำอะไรอร่อยที่สุด
ที่คิดว่าอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด น้ำพริกก็ทำได้ครับ แล้วก็
ดูเหมือนเพื่อนยัดเยียดนะ
เขาเป็นพ่อครัวที่บ้านครับ
ผมชอบ
อ๋อ
ครับชอบทำไข่เจียว
สุดโอเคน้อง
ใหญ่
ผ่านไปสำหรับตั้มค่ะ
ตั้ม ค่ะ
มาน้องใกล้ๆตัวดิฉันบ้างดีกว่า
ได้เลยเต็มที่
น้องดี พี่ชื่อดอยกับน้องดีนะไว้สัมภาษณ์กัน
เฮ้ยดูเข้ากันเอ
เออนะดอยสัมภาษณ์ดีนะหมายเลขหนึ่งอายุน้อยที่สุดในบ้าน
อ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นนักดนตรี ร้องเพลงเพราะมากสักนิดหนึ่งไหม
มีได้กี่ภาษาก่อนดีกว่าเออ
เออได้กี่ภาษาหนูพูดได้กี่ภาษา เมื่อกี้ที่เรามีการแนะนำตัวไป
ร้องเพลงร้องเพลงอะไรแบบว่าได้กี่ภาษาคะ
ก็เพลงไทยค่ะ เพลงสากลแล้วก็
ค่ะ เพลงสากลนี่คือ
ตอนเด็ก
สากลนี่พี่อยาก
เพลงภาษาภาษาอะไรคะ
เพลง
ภาษา
เพลงภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
แล้วก็เพลงจีนค่ะตอนเด็ก
เหรอ
อ๋อ ตอนเด็กๆ
แล้ว เหรอ เอาโชว์เป็นแบบว่าฝรั่งได้ไหม
ใช่
ๆ ได้ค่ะ
จัดสักเพลงหนึ่งแต่เจ๊ขอแบบว่าขอให้โชว์พ่นไฟให้เจ๊เต็มที่เพราะว่าเจ๊เห็นศักยภาพของน้อง
ภาษาอังกฤษดีกว่าให้พี่ ได้ไหม
สรุปสรุปโชว์พ่นไฟหรือร้องเพลงครับ
แล้ว โอเค รักมากค่ะ
นะมาละตั้มมาละเห็นไหม
เอ่อ
ค้างคาวก็กินไป
ของเขามาแล้วของเขาเริ่มมา
คือภาษาของเจ๊การพ่นไฟกันโชว์พลังเสียง
เออ คือโชว์พลังเสียงนะคะเจ๊มีข้อมาว่า
อ่า
ถ้าหลอดไฟเจ๊ไม่แตกห้ามหยุดร้อง
น้องบอกไม่ไหว
ไม่ไหว
นะเอาเต็มที่น้องพี่อยากจะนิดนิดหนึ่ง
ขอแบบ นิดนึงอะพี่แบบอยากมากเลย
นะคะ อ่าอ่ะเลือกได้หนึ่งเพลงเลือกแล้วใช่ไหมเลือกแล้วใช่ไหมคะ
เพลงอะไรคะ
อ่ะค่ะ
อ่ะนะ
ชื่อเพลงบอกชื่อเพลงพี่พี่จะได้เตรียมใจไว้ก่อน
บอกพี่ได้ไหม
The Greatest Love of All ค่ะ
The greatest love of all
Greatest Love of All เราเคยฟังมาตั้งแต่เด็ก The Greatest Love of
อ่ะ
สำเนียงดีมากอ่ะ
All
โอเคต้องร้องโอเค
Yeah.
โอเค one two three
The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself. This is the greatest love of all.
ว้าว
เจ๊นั่งตรงนี้ขนลุกไหม
สุดยอดสุดยอด
สิบห้าปีนะจ๊ะอายุสิบห้าปี
น้องน้อยที่สุดในบ้าน
ร้องได้รสขนาดนี้สิบห้าปียังว่า โอ้ย
มาต่อค่ะพี่แหม่มค่ะ
น้องแบมบี้มาดีกว่าเอาสาวๆก่อนนะคะ
แบมบี้บ้างดีกว่า อ่ะมาแบมบี้
น้องแบมบี้นี่เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่นี่เป็นขวัญใจของคุณซอเราเลยนะ
ทำไมอ่ะ
คุณซอเนี่ยเป็นแฟนคลับนางงามใช่ คุณแม่จะเป็นแบบว่ามิสเอ่อ
อะไรครับ
น้องแบมบี้ทำไมทำหน้าสายตางงใส่พี่
นะอาจจะ
คุณแม่เป็นเอ่อมิสไทยอะไรนะคะ
เป็นนางสาวไทย
เป็นนางสาวไทย
นะ ง่ายๆเลยเจ
เออฉันก็ปล่อยไปให้น้องเขาสวนมาไงน้องเขาก็พี่จะพูดอะไร
มิสทำไม นะ นางสาวไทย
เป็นนางสาวไทยแต่วันนี้ไม่ได้ถามคุณแม่
เออ
ถามเรื่องของน้องแบมบี้เขาก็ถามแล้วเขาบอกว่า
อ่ะ ความสามารถพิเศษ
เต้นบัลเล่ได้ด้วยใช่ไหมทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่ไหมคะบัลเล่ไม่ได้เรียนแล้วนะคะเต้นบัล
ค่ะ ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
และมีโอกาสเห็นกันไปบ้าง
เล่ได้ ใช่แต่ว่าเราไม่ให้โชว์หรอกเพราะว่าน้องใส่กระโปรงสั้น
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์เพราะว่าถ้าอย่างนี้ปั๊บโอ้ไม่ได้บัลเล่แล้ว
พี่จะให้โชว์เทควันโดดีกว่า
โอ้
ฮะ
เออใช่
น้องน้องเทควันโดสายดำ
น้องเป็น เทควันโดสายดำทำไมทำไมเป็นผู้หญิงสวยๆงามๆไปเรียน
มันดูขัดกันนะบัลเล่กับเทควันโด
ชอบค่ะเพราะว่าตัวเล็กแล้วก็คนส่วนมากจะคิดว่า
เหรอคะ
แบบไม่มีพลังแล้วก็แบบเอ้ยแกล้งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเด็กจะโดนเพื่อนแกล้งตลอดก็เลยไปเรียนเทควันโดค่ะ
อ๋อ ค่ะ จนได้สายดำอ่ะ
ค่ะ
ช่วยโชว์เตะยอดหน้าพี่ดอยให้ดูหน่อยได้ไหม
แล้ว ทำไมทำไมต้องเป็นหน้าดิฉัน ฮะ
อยากให้น้องได้แบบแสดงความสามารถ
นี่น้องน้องเขาไว้แบบว่าเป็นศิลปะป้องกันตัว
อ๋อ
ไว้นั่งคุยอย่างนี้ไม่ต้องนะจ๊ะ
โอเคได้
อ่ะอันนี้ก็เป็นบอกคุณผู้ชมว่านี่แหละมีความสามารถพิเศษ
ใช่
สายดำเลยนะจ๊ะอ่ะผ่านไป
นะจ๊ะ มาถึงหนุ่มๆกันบ้าง
หนุ่มอ้นหมายเลขสองบ้างดีกว่า
ได้เลย
เห็นบอกว่าเป็นคนเอ่ออันนี้เป็นตามสคริปต์นะที่ไม่ได้พูดเองเป็นคนกวนๆเงียบ
ค่ะ กวนๆเงียบ
อ๋อครับ
ๆกวนแล้วเงียบมันมันมา
ๆคือ อธิบายหน่อยใช่ไหมยังไงคะ
โอ้ บอกพี่นิดหนึ่ง
เงียบๆก็คือบางวันก็จะแบบไม่คุยกับใครเลยอย่างเงี้ยครับจะอยู่คนเดียว
อ๋อเป็นอะไรโกรธใครอะคะ
ไม่ได้โกรธใครครับก็
ค่ะ
ไม่มีใครคุยด้วยเหรอ
ประมาณ
แต่แต่หมายถึงอารมณ์อารมณ์ปกติ
อารมณ์ปกติครับ
ระบบทุกอย่างในร่างกายปกติ
ปกติครับ
นี่ไงเขาบอกว่าเขาจะเป็นลูกคู่กันสองคน
ใช่
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
อ้นกับตั้ม
คอยเสริมกันอะไรอย่างนี้เหรอชงตัวชงตัวอะไรอย่างนี้เหรอ
คอยเสริมกันคอยเสริมกันอย่างนี้
แต่ก่อนหน้าที่จะมาเดอะสตาร์เนี่ย
ครับ
เล่นดนตรีกลางคืน
ใช
สาวติดตรึม
่ ถามจริงมีไหมมีสาวๆแบบว่ามาก็ก็ติดมาแอลน้องอ้นบ้างไหมคะ
โอ้ ก็มีมีบ้างครับแต่
หรอ
ก็ไม่ได้อะไรมากครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่า
ไม่ได้อะไรมาก
มีวิธีการรับมือกับสาวๆที่จะมาแอลยังไงเอออย่าง
เอ อสมมติเจ๊สองคนเจ๊สองคนไปเที่ยวปั๊บงี้
เอ อเนี้ยเธอเนี่ยเธอเป็นคนสองใจใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
ใจเดียวสิครับ
ก็เธอเอาใจเราไปทั้งดวงแล้วอ่ะ
โอ้ย
สรุปว่าตกลงไม่มีสาวๆมาแอลไม่มาจีบไม่มีเลย
ก็มีส่งสายตาอะไรบ้าง่แต่ผม
นี
ส่งสายตา
ไม่ค่อยสนใจอะครับ
เอ้ย
คือน้องเขาไม่สายต่อไง
ไม่ไม่ค่อยสนใจสาวๆ
เออจ๋า
ผู้ชาย
โอ้ย
เออตายละสงสารเพื่อน
นะอ่ะผ่านไปหนุ่มอ้นค่ะกลับมาที่สาวๆกันบ้าง
โอเค เชอรีน
เชอรีนค่ะหมายเลขหก
เชอรีน นะคะเขาบอกว่าเจ้าระเบียบมากๆยังไงยังไง
นี่ จริงไหมจริงไหมก่อนจริงไหม
ค่ะ ก็ในระดับหนึ่งค่ะ
ระดับหนึ่งนี่ยกตัวอย่างให้พี่สักนิดนึงเป็นประมาณไหนอย่างเช่นสมมุติเหตุการณ์ปกติ
เออ
เอ่อก็จะเป็นตอนอยู่ในห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่เก็บของเป็นระเบียบทุกอย่างจะต้องเนียบแบบ
ยังไงคะยังไงคะ
คือแบบทุกอย่างคือมันเป๊ะอะค่ะ
อย่างแบบโต๊ะเครื่องแป้งเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนของคนอื่นเนี่ยจะเป็นแบบว่าวาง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 แต่ของหนูเนี่ยจะต้องจัดเรียงกันเรียงตามลำดับของมันแล้วก็
หนูมีองศาด้วยไหม
ถ้าวางก็ต้องวางที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีวางเป็นองศานี่
ถ้าย้ายถ้าย้ายที่ก็จะแบบเก็บทุกอย่างใส่
พี่แหม่ม เออ
กล่องแล้วก็เอาไปวางที่ก็จะจัดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ถามเรื่องเต้น cover หน่อยสินะเล่าให้
ค่ะ
ทำไมถึงชอบ
พี่ฟังนิดนึง
ค่ะเอ่อเริ่มจากเหมือนกับว่าที่งานที่โรงเรียนค่ะจะมีงานแบบว่าต่อต้านยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย
อ่
ค่ะ
ค่ะแล้วเต้น cover
าตอนนั้นกี่ขวบ
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งอ่าจ้ะ
สิบสาม ก็เริ่มจากเพื่อนสองคนก่อนเต้นกันเล่นๆสนุกสนุกแล้วก็พอขึ้นมสองปุ๊บเริ่มตั้งเป็นวงค่ะเพราะว่าตอนนั้นช่วงช่วงนั้น
อ๋อ
Korea Fever กำลังมาแล้วแบบเห็นเขา
อ่าฮะ
cover กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำบ้างแล้วตอนหลังก็มีแบบตั้งวงไปแบบออกงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
นี่นะจ๊ะอ่ะผ่านไปสำหรับน้องเชอรีนะคะมาต่อที่หนุ่มบูนหมายเลขสามบ้างนะคะหนุ่มบูนเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในบ้าน
ยสามารถ เงี้ย ค่ะ อ่
ครับผม
นะอ่ะทีนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของนักกีฬาบ้าง
า
ครับ
ตีแบดเหรอคะ
ครับเป็นคนชอบเล่นกีฬาครับเล่นหมดเลย
เล่นเล่นทุกอย่าง
ครับ
มีอะไรที่ไม่เล่นบ้าง
เอ่อ
อ่ะเล่นทุกอย่างพอมีอะไรไม่เล่นบ้างมีเล่นทุกอย่างจริงๆเหรอ
ก็เกือบเกือบครับชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กเลยครับ
เหรอฮะที่แบบว่าเซียนสุดที่เก่งสุดคือ
อ๋อ
ชอบตีแบดครับ
ตีแบด
เซียนขนาดไหนตำแหน่งการันตี
ก็เอ่อเคยเป็นทีมโรงเรียนครับก็เอ่อไปแข่งที่ต่างประเทศครับที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
ทีมโรงเรียน
ว้า
ไอ้ยา
ครับ
ย
แล้วก็เอ่อไปห้าคน ทั้งทีมอะครับแล้วก็ได้อันดับชนะเลิศครับ
ค่ะ ได้ที่หนึ่งอีกตัว
ว้า
ครับผม
ตีแบดนะ
ยไปตีไอ้ไอ้คู่แข่งก่อนเลยแล้วนิสัยที่รักการออกกำลังกายนี่มันเกิดมาตอนไหนอะคะ
ครับประมาณ เกิดตั้งแต่ตอนที่ เอ่อคือพอโตมาครับก็คือผมเคยเป็นคนอ้วนมาก่อน
อ่าฮะ อ๋อ
ฮะ
ครับเคย
จริง
ค่ะ
อ้วนอ้วนกว่านี้ประมาณ
อ่ะ
สิบนิดนิดสิบกว่าโลนิดนิดสิบกว่าโลครับ
อ่า
ตอนนั้นยังไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหม
ครับตอนนี้ตอนนั้นยังไม่ได้ออกครับ
อ่าฮะแล้วก็
เราก็มาเล่นกีฬา
แต่คือชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่าพอโตมาปุ๊บก็เริ่มแบบเฮ้ยอยากจีบสาวบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากอยากให้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเวลาว่ายน้ำทีหนึ่งพุงออกมาก็โอ๊ยอาย
ไอ ย อืม
จีบใครจีบใคร
อะไรเงี้ยครับ
จีบใครจีบใครเพื่อนถามจีบใคร
จีบใคร
จีบพี่ได้ไหมครับ
นี่
เนี่ยแหละอยากได้แบบนี้แหละ
งั้นเรามาวิ่งเลยงั้นเรามาวิ่งเลย
เรามาวิ่ง วิ่งเลยวิ่ง
จีบสาวต้องลงมาวิ่งเลยนะได้หมด
เอ อนะปิดท้ายต้องให้เต้แล้วล่ะ
น้องดิว
อืม
ครับ
น้องดิวเขาบอกว่าเอ้ยเป็นอะไรไม่รู้คนนี้
ทำไมอ่ะ
เห็นกระจกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องแบบมาจัดทรงมาอะไรอย่างนี้ตลอด
เหรอจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เออต้อง
คือบางทีแบบบางทีถอดเสื้อครับ
ทำไม
เออ
เพราะว่าผมเล่นฟิตเนสครับมันต้องแบบเช็คตัวเองหน่อยครับว่า
ฉันชอบมาก
วันนี้แบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไม
ชอบมากคือแบบเห็นกระจกไม่ได้คือปกติคนอื่นเขาจะแบบจัดทรงผมจะไม่ไม่เห็นกระจกเปิดเสื้อใส่
ไม่ไม่ใช่
เปิดเสื้อใส่
แบบ
มีกระจกไหมครับ
บางทีกินข้าวมาครับแบบอยากรู้อยากรู้ว่าพุงมันป่องไหมอะไรอย่างเงี้ยครับครับเพราะว่า
เพื่อเพื่อ อ๋อคือเป็นคนเล่นฟิตเนส
ครับ
ก็จะบอกว่าต้องดูแลรูปร่างตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเห็นกระจกต้องเช็คตลอดว่าเฮ้ยมันยังเป็นซิกแพคอยู่ไหม
ครับ พี่แหม่มอยากมีไหมครับ
เออ ต้องจะชวนพี่ไปเล่นเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมสอนครับ
พี่เล่นกีฬาไม่ถนัดจริงๆพี่ขอเป็นเอ่อเป็นดัมเบลให้น้องยกได้ไหม
โอ้
โอ้ย
แรงกว่า
โห
บอกน้องก่อนว่ากี่กิโลดัมเบลเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ดัมเบลกี่กิโล
ก็ประมาณข้าวสารกระสอบเดียวลงได้
ดนดีโอเคไหมยกแหม่ม
วิว
สามร้อยโลใช่ไหมครับ
หน่อย
ได้ครับ
สามร้อยโล
อย่างเงี้ยครับ
มาเอาเพรส
เออนะ
เออนะคะพี่จะบอกว่าคราวหลังอ่ะไม่ต้องไปเปิดหน้ากระจกมันเสียของ
ครับผม
มาเปิดให้พี่ดู
พี่จะเป็นคนเช็คให้เอง
นะ เออเดี๋ยวพี่จะเช็คให
ว่าซิกแพคอยู่หรือเปล่า
้ เออหลังเจอพี่เปิดเสื้อใส่เลยพี่โอเค
ได้ครับ
โอเคนะคะ
นะอ่ะมาถึงเรื่องของการโหวตบ้างดีกว่า
ใช่แล้ว
อ่ะเราให้น้องๆสักหนึ่งคนเป็นตัวแทนพี่แหม่มเลือกใครดี
เออ เอาน้องตั้มไหมน้องตั้มฝากฝากเนื้อฝากตัวฝากโหวตค่ะ
ตั้ง กว่าให้คุณผู้ชมโหวต
ครับผมวิธีการโหวตก็มีสองช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือกดดอกจัน ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันนะครับแล้วก็ ส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า ครับ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์แล้วกดหมายเลขผู้เข้าแข่งขันแล้วโทรออกครับผม
อืมนะคะสองวิธีช่วยกันโหวตนะคะ
ค่ะ
อ่าน้องน้องเชอรีเอ้ยน้องเชอรีนน้องเชอรีนฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเรียกคะแนนโหวตกันนิดนึงเออ
ค่ะก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ The Star เก้า ปีนี้ค่ะ พวกเราซ้อมกันหนักมากทำกันเต็มที่มาก เรามีโชว์ที่หลากหลายที่ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเราอยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราค่ะ ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ
อ่านะเรียบร้อยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ
เออ ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกข้อมูลมากแล้วก็ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆใน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะปกติรายการเจ๊จะมีท่าท่าง่ายๆอุ้ยตายทำเป็นมุ้ยอ่ะ
จริงเหรอไหนใครทำเป็น
อุ้ยเมื่อกี้น้องยกมืออย่างนี้เลย
น้องบุญน้องบุญเคยดู
ฮะ
ชอบดูครับชอบดูครับ
รายการพี่เหรอ
ครับผม
เอ้ยเป็นผู้ชายช่างเมาโอเค
ชอบดูใครอะเปล่า
ชอบชอบดูพี่ครับ
ดูใครดูใคร
นี่ เฮ้ยน้องบุญ
เฮ้ยยังตามเก็บอยู่นะ
เฮ้ยน้องบุญชัดเจน direction เขาตรงดีนะ
เจอตัวจริงแล้วสวยมาก
เออนะ
เออโอเค
เราจะทำท่าลากันไปทำตามพี่เลยง่ายๆนะคะพวกเราทุกคนลากันไปแล้วนะคะกับรายการสองสาว
นะคะ สองสาวเล่าเรื่องอีอ
เล่าเรื่องอีอีสวัสดีค่ะ
ีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน